สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นอะไรนะคะลูก
เล่นบอล
ฮูล่าฮูปนะคะแม่ปุ๋ยได้ฮูล่าฮูปพลาสติกมาจากของเล่นราคาถูกยี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มต่อเองเลยเนาะหนูยิ้มหนูแย้มต่อเองได้หรือเปล่าอ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองชิ้นหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ของหนูยิ้มของหนูแย้ม เออ หนึ่งสองอ่า โอเคครบ
เนียนให้เรือ พอเหนียมเดินมาก็เห็นเรือ ข้างนอก
ได้ไหมอึ๊บมาคุณแม่ช่วยโอเค อ่ามาจับไว้
สีแดงสีแดง
ยาวไปเรื่อยๆ อ่าสลับกันนะสลับสีกันนะคะ
ต้องมาช่วย
อ้าวมาอ่ะเดี๋ยวยิ้ม
แม่จะให้แม่ช่วย
อึ๊บไหนกันนะทางนี้ค่ะลูกสีโอเคมาเรื่อยๆเอาสีอะไรคะ
พี่เอา ยัง
อืมอ่า
ให้แม่ช่วย
แม่จับให้อ่ะหนึ่ง
อยากให้แม่ช่วย
โอเคอู้หูเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล
อย่าเอานี้อ้ย่าเอานี้
ว ค่ะ แย้มแย้มได้ไหม อ่ะช่วยกัน โอเค โอเคค่ะ
อย่าเอานี้
โอเค ได้หนูแย้มตัดละ
นี่ปะนี่สิเริ่มเป็นแล้ว
ค่ะ อ่ะยิ้ม โอเคเรียบร้อยแล้วหนูยิ้มเลย อึ๊บจับสิจับเองเลยค่ะเดี๋ยวแม่ช่วยหนูหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเขาทำเองได้ยิ้ม
อ่าหนึ่ง สอง โอเคอ่ะ เย้แค่นั้นละค่ะลูก
น้อยแม่ แล้วก็หมุนเอง
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้หมุนได้เลย
แล้วก็หมุนเอง
แล้วก็ใส่ขยับเอวหน่อย
อ่ะอย่างนี้หนูยิ้มหนูยิ้มต้องจับอย่างนี้นะหนึ่ง อ่ะอย่างนี้
เฮ้ย
หนึ่งสอง นั่น
จะให้แม่จับ
หนึ่ง
โอ้ย
สองสาม
อ่ะให้แม่ทำโชว์หน่อยแม่โชว์หน่อย
เดี๋ยวแม่โชว์ไหมหนึ่งสองสาม
คุณแม่ก็ทำไม่เก่ง
เพราะมันไม่ค่อยหนักมันเบาไงค่ะมันเลยไม่ค่อยไปเท่าไหร่เออมันเป็นพลาสติกเบาๆอ่ะ
นั่นเหรอ ดูหนูแย้มอึ๊บโอ้โห
โอ้ใช่หนูแย้มถูกต้องเดี๋ยวคุณแม่ช่วยอ่ะต้องอย่างนี้นะลูกอ่ะยิ้มต้องเบี่ยงนี้หนึ่งสองสามหมุนหมุน โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยากให้แม่จับ
โอ้หนูแย้มทำไงอ่ะ
หมุนค่ะ
โอ
นั่
้
นอ่ะนะ หนึ่งสอง โอ้โห
ให้แม่จ้ะ
อ่ะหนูแย้มขยับมาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปโดนนู้นค่ะลูกขยับมาขยับมาอยู่มาอยู่ตรงกลางอ่าอย่างนั้นแหละอย่างนี้ค่ะลูกอึ๊บ อ่าหนึ่ง สองสาม อ้าว หนึ่ง
เมื่อกี้หนูจะเล่นรูลาหูข้างนอกกับปานี่
อ๋อค่ะอันนี้ขึ้นนี้ขึ้น เอานะหนูยิ้มแย้มพร้อมกันนะหนึ่งสองสามหนูแย้มพร้อม
นี่เรา
เออ
โอ้ โหหนู
เอาใหม่
เมื่อกี้มันลงเมื่อ
ยิ้มหมุน
ใช่เอาใหม่นะเอา
กี้
หมุนได้เยอะเลย
ใหม่นะ อ่าต้องตั้งใจจับจับดีๆก่อน
เมื่อกี้นี่ยังหมุนตั้งตูดเด้
นะลูกอ้าว
แล้วก็ไม่รู้อีกรอบ
โอ
อ่า
้
เมื่อกี้หนูยังทำได้
ค่ะ
A F G W X Y N T Now I know my A
มั่วแล้วมั่ว
T L U ชิงวิ
โอ้
วี
อ่ะตรงนี้อ่ะลอดอุโมงค์ไปพุ่งมา โอ้ยระวังนะระวังนะ เอานะ โอ้ยระวังระวังระวัง นั่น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 เอานะ
ห้ามโดนห้ามโดนด้วยนะ
เอา นั่นนั่นนั่นเบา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 ค่ะลูก
ใหญ่ ชอบเล่นลูกเดียว
เอาลูเดียว
หนูแย้มกางเกงเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ แย้มเป็นเกงอะไร ไหนดูก่อน อืมใช่จริงๆด้วย
อ่าอือ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ